และการแสดงของน้องมิ้ง โคตร perfect ทุกคนคือดีมากดีมากๆย่าบาหยัน มีจริงไหมที่หนังบิวในช่วง 70-80% แรกอะมันหายไปเยอะโอเคกับความบ้าคลั่งนี้มากผมติดอย่างเดียวติดตากล้อง สวัสดีครับพบกับผมนะครับมาตินนะครับและนี่คือช่องหนังครอบจักรวาลนะครับจักรวาลของคนรักหนังนะครับเย่ วันนี้ฮะเราก็อยู่กับหนังที่ผมเรียกได้ว่าผมรอคอยมานานมากๆเกือบ1 ปีเต็มเลยนะทุกคนมันเป็นภาพยนตร์ไทยครับที่ผมบอกเลยว่าแบบผมอยากดูหนังผีหนังสยองขวัญ feel นี้มากๆมันจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากเรื่องร่างทรงฮะและวันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการ ตำหนัง เดี๋ยวเราจะมาเล่าพล็อตคร่าวๆของร่างทรงกันเนาะผมบอกเลยครับว่าร่างทรงเนี่ยมีการถ่ายทำแบบ mockumentary นะครับหรือการทำสารคดีปลอมๆนั่นเองนะครับซึ่งพยายามทำให้หนังเป็นสารคดีนะครับโดยการที่จะมีทีมงานกลุ่มหนึ่งนะครับจะไปเสาะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องคนทรงเจ้านะครับผมในภาคอีสานฮะสุดท้ายนะครับก็มาเลือกที่ป้านิ่มนะครับผมป้านิ่มคือร่างทรงของย่าบาหยันนะครับที่เลือกป้านิ่มเนี่ยเพราะว่าเป็นร่างทรงที่เขาเรียกว่าไม่ได้ออกแนวเวอร์วังอะไร แล้วก็มีที่นับถือนะครับต่อคนในหมู่บ้านเป็นจำนวนมากเนาะเห็นบอกว่านู่นนี่นั่นมาก็รักษาหายนะครับผมแต่หลักๆแล้วเนี่ยจะต้องเป็นอาการของโรคนะครับที่เกี่ยวกับมนต์ดำเกี่ยวกับการโดนของมานะครับเพราะว่าเขาก็สัมภาษณ์ตรงๆนะว่าแบบถ้าเกิดเป็นมะเร็งมาไปหาหมอเหอะมาหาป้าเนี่ยน่าจะตาย <laughs> อะไรประมาณนี้นะและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ถ่ายไปเรื่อยๆครับจนไปเจอตัวละครของมิ้งนะครับหรือนางเอกของเรานั่นเองนะครับผมที่เริ่มมีอาการแปลกๆเริ่มมีอาการทำตัวเหมือนเด็กเริ่มมีอาการที่น่าวิตกกังวลขึ้นดูไม่เป็นตัวของตัวเองนั่นเองนะฮะซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันเริ่มเข้ามาในเนื้อเรื่องหลักของเราแล้วทำให้ทีมงานนะครับผมก็ตัดสินใจว่าโอเคเราจะได้มาดูการเปลี่ยนผ่านของร่างทรงหรือนี่ เพราะว่าร่างทรงเนี่ยต้องบอกก่อนครับว่ามันจะสืบทอดรุ่นสู่รุ่นเนาะเขาก็เลยคิดว่าจะได้ถ่ายการเปลี่ยนผ่านของร่างทรงย่าบาละยันนะครับจากตัวละครป้านิ่มไปสู่ตัวละครมิ้งนั่นเองนะครับซึ่งมิ้งผมบอกแล้วมิ้งอ่ะเป็นหลานคนเดียวของตระกูลนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่เหลือไม่รอดนะครับผมต้องมาบอกเกี่ยวกับตระกูลกันก่อนดีกว่านะครับผมตระกูลของป้านิ่มเนี่ยคือตระกูลที่รับช่วงต่อนะครับร่างทรงของย่าบาหยันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นและตั้งแต่รุ่นทวดรุ่นตายายรุ่นป้ารุ่นแม่จนมาถึงรุ่นป้านิ่มครับซึ่งในครอบครัวป้านิ่มเนี่ยจะมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด3คนนะครับผมพี่คนโตเนี่ยคือมานิดนะครับเป็นพี่ผู้ชายนะครับส่วนคนรองเนี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกันครับชื่อว่าป้าน้อยและส่วนคนเล็กก็คือป้านิ่มนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยย่าบาหยันเนี่ยจะมาลงร่างที่ เป็นผู้หญิงเท่านั้นเนาะแต่ด้วยความที่ป้าน้อยเราเนี่ยที่เป็นพี่สาวเนี่ยไม่อยากเป็นเขาก็เลยสุดท้ายเขาก็เลยทำทุกวิถีทางครับถึงขั้นไปศาสนาคริสต์ไปนับถือพระเจ้าพระเยซูเพื่อหนีจากการเป็นร่างทรงของย่าบายันสุดท้ายร่างทรงก็ตกอยู่ที่ป้านิ่มนั่นเองซึ่งหนังมันก็ฉายเราดูไปเรื่อยๆครับเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยย่าบายันจะเข้าจริงเหรอทำไมมันรู้สึกแปลกๆมันรู้สึกน่ากลัวจนสุดท้ายนะครับทุกคนก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เข้ามาสิงนะครับหรือทางภาษาอีสานนะครับตามภาษาร่างทรงภาษาอีสานเขาเรียกว่ามาเทียม แต่ความจริงแล้วนะครับสิ่งที่จะมาเทียมร่างของมิงนะครับความจริงแล้วไม่ใช่ย่าบายันนะครับมันก็เลยต้องมาพิสูจน์ครับว่าอะไรกันแน่ครับที่อยู่ในร่างของมิงนะฮะ และนี่ก็คือพล็อตคร่าวๆนะครับของหนังนะครับถามว่าทำไมผมถึงอยากดูเรื่องนี้มากๆถึงขั้นยกให้แบบเป็น top 5 หนังที่ผมอยากดูที่สุดเลยนะต้องบอกก่อนตอนแรกที่ผมเห็นโปสเตอร์ผมยังไม่ได้รู้สึกอยากดูขนาดนั้นแต่รู้สึกว่ามันเป็นการร่วมงานกันนะครับระหว่างพี่โต้งบรรจงนะครับผมผู้กำกับชัตเตอร์ผู้กำกับแฟดผู้กำกับกวนมึนโฮวันเดย์กับนาฮงจินนะครับที่กำกับ The Chaser กำกับ The Wailing เนี่ยเฮ้ยแม่งมีความน่าดูแล้วเราก็เห็นโปสเตอร์แบบเป็นคุณป้าหนึ่งครับที่เหมือนกับว่ายอะไรสักอย่างอยู่กลางสายฝนเนี่ยมันดูเป็น art house มากๆนะมันดูรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่น่าใช่หนังตลาดขนาดนั้นน่ะ แต่สุดท้ายนะเอาจริงนะสุดท้ายแล้วเนี่ยการโปรโมทการ PR ของหนังเนี่ยมันทำให้หนังเรื่องนี้มันกลายมาเป็นหนังตลาดที่คนดูเยอะมากมากๆมากๆเลยนะแล้วก็หลายๆคนก็ไม่ชอบเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมเพราะอะไรนะครับที่แบ่งออกเป็น2ฝั่งเลยและพอได้ผมเห็นตัวอย่างเนี่ยโอ้โห ไอฉากที่เป็นกล้องติดกล้องในบ้านอะฉากเขียวอะที่ใต้บันไดอะโอ้โหฉากนั้นคือเป็นฉากเดียวที่ผมแบบเชี่ยทำไมมันเดือดขนาดนี้วะสุดท้ายก็เลยแบบไอเชี่ยแม่ง top five อะ top five หนังที่อยากดูที่สุดในปีนี้เลยอยากดูมากแบบมากๆรอมาแบบตั้งแต่ต้นปีรอมานานมากแล้วถามว่าผม โอเคแล้วผมแบบสมหวังไหมผมบอกเลยว่าผมสมหวังมากๆนะครับกับหนังเรื่องนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกกันบ้างดีกว่าเนาะทุกคนผมบอกเลยหนังเรื่องร่างทรงเนี่ยเป็นหนังที่แบ่งเป็น2ขั้วชัดเจนมากใครชอบก็ชอบไปเลยนะใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบอย่างแรกเลยผมต้องบอกเลยครับว่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะมันไม่ใช่หนังแมสขนาดนั้นนะทุกคนมันค่อนข้างจะมีความเป็นอาร์ตเฮาส์และก็มีการถ่ายแบบ mockumentary ด้วยนะแต่ผมว่าการที่ทำมาเป็น mockumentary เนี่ยมันมีจุดฉลาดอยู่จุดหนึ่งเวลาหนังเนี่ยมันจะใส่อะไรอะแบบพวกเป็นคำเฉพาะเป็นคำเฉพาะแบบหรือเป็นเครื่องรางที่เฉพาะที่เราไม่รู้จักอย่างเช่นอะไรนะอะไรมัตตบะนะที่ป้านิ่มไปเจอในตู้เสื้อผ้าของมิงอะที่มันเหมือนแบบเหมือนเป็นเครื่องรางอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันเป็นเหมือนกับเป็นงานสานอะเรียกอะไรนะมัตตบะ <laughs> อะไรมุทะลุอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ คือเราไม่ต้องไปหาคำตอบหรือไม่ต้องมารอ dialogue ที่แบบว่าต้องพูดและเชื่อมโยงไปนั้นน่ะคือหนังมันก็ตัดฉายให้เราเห็นเลยเว้ยว่าป้านิ่มนั่งอธิบายให้เราฟังว่าคืออะไรไอ้มัตตบะน่ะคืออะไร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 มันทำให้เรา get อะไรหลายอย่างที่มันเป็นสิ่งเฉพาะเจาะจงเนาะในวัฒนธรรมหรือในประเพณีในวิถีชีวิตของเขาอ่ะมันทำให้เราเข้าใจในจุดนี้ง่ายขึ้นผมเลยว่ามองว่าการที่ทำเป็น mockumentary เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ฉลาดเลือกและก็ฉลาดในการนำเสนอมากๆนะฮะแต่ติดอยู่เรื่องเดียวครับผมสำหรับการเป็น mockumentary เนี่ยผมรู้สึกติดกับตากล้องที่สุดแล้วนะมันคือการที่แบบบางฉากเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่น่าที่จะเข้าไปถ่ายได้เว้ยหรือแบบคนกำลังจะเป็นจะตายต่อหน้าแต่ก็ยังมีสปิริตอันแรงกล้านะครับถือกล้องถ่ายแบบคนตรงหน้ามันโดนแทง อันนี้ก็ถือกล้องถ่าย โดยที่แบบมึง ไม่เข้าไปช่วยอ่ะเข้าไปช่วยดิคือหนังเนี่ยจะจบได้ง่ายเลยเราเอาพี่ จำชื่อไม่ได้แล้วที่ดังๆใน TikTok อ่ะทำอย่างเงี้ย เข้าไปช่วยไงก็ไม่มีใครตายถ้าพวกมึงไปช่วยแค่มึงไปช่วยไม่ใช่ยืนถือกล้องเฉยๆรักในอาชีพตัวเองขนาดนั้นไงเข้าใจไหมเข้าใจไหมพี่นั่นแหละแล้วผมรู้สึกว่าหลายๆซีนมันยังดูมีความเป็น cinematic อยู่นะถึงแม้แต่ว่ามันเป็น mockumentary เป็นสารคดีปลอมก็ตามแต่เรารู้สึกว่าหลายซีนมันมีการจัดซีนที่รู้สึกมันเป็นภาพยนตร์มากกว่าที่จะเป็น mockumentary นึกออกปะแต่ว่าโดยองค์ประกอบโดยรวมแบบ 70-80% ผมโอเคกับมันมากๆเลยนะ หนังครับมันมีการเล่าที่ค่อนข้าง slow burn นะอันนี้ออกมาจากปากพี่โต้งเองนะครับเขาบอกว่าหนังเรื่องร่างทรงเขาเนี่ยมันเป็น slow burn ฮะมันคือค่อยๆเล่าครับเล่าช้าๆเหนื่อยๆซึ่งสำหรับผมนะผมมองว่าเฮ้ยผมไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรกับมันเลยนะเพราะว่าผมชอบผมต้องการติดตามผมอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะหนังเนี่ยเราไม่สามารถเดาได้เลยเว้ยว่าข้างหน้ามันจะมีอะไร มันทำให้เราไม่สามารถจะหลุดโฟกัสจากหนังได้เลยมันเอาเรื่องอ่ะมันเอาเรื่องหนังมันก็ค่อยๆให้คนดูนะครับซึมซับวิถีชีวิตซึมซับความเชื่อนะครับแล้วก็ซึมซับพิธีกรรมต่างๆไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะครับให้เราพอเข้าใจครับและพอเราดูไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะเหมือนโดนดูดเข้าไปอยู่ในหนังแล้วโดนดูดไปเป็นเหมือนเราเป็นพี่ตากล้องที่ยืนถ่ายกล้องอยู่อ่ะ ผมไม่รู้นะว่าประเทศอื่นอ่ะมันจะรู้สึกอะไรเหมือนของเราไหมเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะมีความ relate กับอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับวันๆช่วงที่ผ่านมาแบบปี2ปีแล้วเราจะเห็นข่าวร่างทรงเยอะมากร่างทรงไบรอันโอคอนเนอร์ร่างทรงแบบโดเรมอนเหมือนที่น้องมิ้งนะครับในหนังที่พูดว่าแบบร่างทรงไม่เชื่อหรอกเนี่ยร่างทรงโดเรมอนอย่างเงี้ยคืออะไรเวลาสวดนี้ต้องอังอังอังอะไรอย่างเงี้ยกัดจิกอยู่นะมีความกัดจิกสังคมไทยอยู่นะจริงๆแล้วก็อีกเรื่องนึงไอ้เรื่องที่พูดถึงตำรวจเนี่ยอันนี้ก็กัดจิกที่พูดว่าแบบตำรวจอะที่ตอนที่น้องมิ้งหายตัวไปเนี่ยแล้วแบบเข้าไปหาตำรวจเนี่ยแล้วบอกว่าแบบเฮ้ยทำไมพวกคุณไม่ไปตามหาเนี่ยนั่งทำอะไรนั่งทำอะไรเนี่ยว่างว่างว่างเนี่ยนั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะทำไมไม่ใครไปตามหาเนี่ยนั่งทำอะไร นั่งทำอะไรอยู่ไปตามหาดิคือทำอะไรกันอยู่เนี่ยไหนบอกทำงานไหนไหนไหนทำงานทำงานอะไรนั่งเห็นนั่งว่างๆอยู่เนี่ยคือแบบผมแม่งขำฉากพวกนั้นมากคือแบบไอ้เหี้ยกัดจิกสังคมไทยจัดแล้วแบบมันคือความจริงด้วยนะเชี่ยคือความจริงอายประเทศอื่นไหมเนี่ยเชี่ยมันก็เลยมีความ relate กับคนไทยเยอะพอสมควรเนาะในอะไรพวกนี้มันทำให้เรา get ง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็ขำขำในความจริงอะความจริงที่ทุเรศอะแล้วก็ในส่วนที่แบบต่างประเทศเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะ relate อะไรมากน้อยแค่ไหนแต่ผมไปอ่านรีวิวมาแล้วไปอ่านรีวิวจากเว็บที่เขาได้ดูกันมาแล้วแบบพวกแบบเว็บต่างประเทศ หรือแบบอะไรเงี้ยที่เขาได้ดูร่างทรงกันแล้วเนาะเขาบอกว่ามันมีความสดใหม่นะมันมีความสดใหม่ มันรู้สึกว่าเอ้ยน่ากลัวสดใหม่แต่มันก็คือหนังผีสไตล์เอเชีย ที่พวกเขาก็อาจจะเคยดูกันมาเยอะแล้ว อะไรประมาณนี้ผมคิดว่าพวกนักวิจารณ์นักรีวิวต่างประเทศนะ ผมคิดว่าแบบพวกอิมเพติกอหรือแบบหนังสยองขวัญอินโด สิงคโปร์หรือหนังสยองขวัญแบบมาเลเซียอะไรเงี้ยผมคิดว่าเขาน่าจะดูกันมาเยอะแล้วเหมือนกันนะซึ่งผมอยากไปเก็บหนังสยองขวัญพวกนั้นเนาะเพราะว่าด้วยความที่มันจะ relate กับคนเอเชียด้วยกันได้ง่ายอ่ะก็เลยน่าสนใจที่อยากจะไปเก็บเหมือนกัน มาพูดถึงความน่ากลัวที่เป็นจุดขายของหนังกันบ้างดีกว่าทุกคน ความน่ากลัวเนี่ย ผมนี่ให้แบบ เอาไปเลยครับ หนังที่บิวอัพมาได้ขนาดนี้แล้วแม่ง น่ากลัวมากยิ่งไอตอนเขาดาวเชี่ยนั่นน่ะเขาดาว7วันก่อนพิธีอ่ะ โอ้โห แทบอยากร้องไห้แต่มีแต่นะมีแต่ฉาก climax scene ตอนจบเนี่ยมันทำให้ความน่ากลัวที่บิวมาและความน่ากลัวในช่วง7วันเขาดาวก่อนทำพิธีเนี่ยลดลงไปเยอะมากเกือบครึ่งผมบอกว่าเกือบครึ่งแล้วกันมันยังไม่ถึงครึ่งหรอกมันเกือบครึ่งกันเพราะว่าในช่วง climax scene เนี่ยมันยังให้ความกดดันความอึดอัดให้กับเราได้อยู่เป็นความรู้สึกที่เราไม่ได้กลัวมันแล้วแต่เรารู้สึกแค่ว่าจบเถอะเหนื่อยดูแล้วเหนื่อยแล้วอ่ะมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยแล้วจบเถอะขอร้องจบจบหน่อยไม่ไหวเหนื่อยมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะสำหรับผมอ่ะแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่ผม respect แล้วผมก็ชอบมากๆนั่นคือการแสดงอ่ะก่อนพูดการแสดงเรามาพูดถึงการ casting กันก่อนการ casting เนี่ยผมคิดว่าเป็นการ casting ที่ดีเยี่ยมมากๆเพราะอะไรเพราะการที่เรา cast นักแสดงเนี่ยที่ไม่ได้เป็นคนที่คุ้นหน้ามาเล่นมันทำให้เราเชื่อทุกอย่างในหนังได้ง่ายขึ้นยกตัวอย่าง ผมยกอย่างหนัง2เรื่องกันชัตเตอร์กดติดวิญญาณกับผีช่องแอร์คือในสมัยก่อนกลัวมากแต่ในสมัยนี้ยกตัวอย่างผีช่องแอร์ก่อนพี่ป๊อกปิยธิดาเป็นผีช่องแอร์ซึ่งผมดูมาสเตอร์เชฟทุกอาทิตย์ถ้าดูสมัยก่อนผมบอกเลยตอนเด็กผีช่องแอร์เป็นหนังที่ผมกลัวมากแต่ตอนเนี้ยผมจะกลัวไม่เท่าแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเห็นหน้าพี่ป๊อกทุกอาทิตย์เลยอย่างที่2ชัตเตอร์เฟี้ยวฟ้าวเห็นอยู่เป็นไงตอนนี้ทำความน่ากลัวสำหรับผมที่ดูชัตเตอร์ตอนล่าสุดคือลดลงจริงๆนะและการแสดงของน้องมิ้งหรือน้องคุณยดาเนี่ยที่รับบทเป็นมิ้งเนี่ย โคตร perfect ทุกคนคือดีมากดีมากๆดีมากๆคือทุ่มตัวทุ่มกายทุ่มแรงใจแรงกายใส่ไปเต็มที่เลยแล้วตัวละคร อานิ่มทุกคนเอาจริงนะเล่นดีหมดผมรู้สึกว่าผมอินไปกับหนังผมเชื่อมันมากๆ หลังจากนี้มี spoil นะครับทุกคนใครยังไม่ดูไปดูมาก่อน นะมาเดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงบ้างดีกว่าครับที่ทุกคนสงสัยผมรู้ว่าทุกคนสงสัยหลายจุดมากๆแต่ก็ต้องบอกก่อนครับว่าเนี่ยคือความคิดส่วนบุคคลนะครับเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับเขาเว้นพื้นที่ให้เพื่อนๆให้คนดูทุกคนได้คิดต่อเยอะมากเนาะ ไปดูกันฮะว่าจะวิเคราะห์อะไรกันบ้างเนาะ ข้อแรกครับผมที่ผมคิดว่าทุกคนสงสัยนั่นก็คืออะไรสิงมิงฮะนะผมอ่านรีวิวที่ไหนผมก็เจออันเนี้ยแม้แต่เพจตัวเองก็เจอว่าอะไรสิงมิงผมต้องบอกอย่างนี้ฮะหนังเกริ่นช่วงแรกที่เป็นช่วง intro จำได้ไหมที่บอกว่าวิญญาณเนี่ยมีอยู่ทุกที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นตะขาบหมาแมวสัตว์นู่นสัตว์นี่ต้นไม้นู่นนี่นั่นนั่นแหละครับ สิ่งที่สิงมิงมันคือมวลรวมวิญญาณนะครับที่ชั่วร้ายนะครับเอาไปรวมไว้ที่มิงอย่างที่ตัวหมอผีผู้ชายพูดว่ามิงเนี่ยเหมือนรถที่มีกุญแจเสียบคาไว้นะครับใครจะขับไปไหนก็ได้ซึ่งเนี่ยแหละครับมันคืออะไรก็ได้ครับที่เป็นมวลสารความชั่วร้ายที่เป็นวิญญาณความชั่วร้ายสิงมิงอยู่นั่นเองนะครับและทำไมต้องทำกริยาอย่างนั้นทุกคนยังคิดว่ามันคือซอมบี้ทุกคนผมรู้ว่าคนไทยหลายคนคิดว่ามันคือซอมบี้ทำไมถึงไปซอมบี้ ซอมบี้ fever เกาหลี fever มันแรงเหรอเอานาฮงจินมาเป็นโปรดิวเซอร์มันเลยซอมบี้ไงเพราะว่ากระแสเกาหลี fever มันแรง คือต้องบอกว่าหนังซอมบี้ในไทยเนี่ยค่อนข้างฮิตคือไม่ว่าจะมีอะไรที่มันเกี่ยวกับซอมบี้ออกมาคนไทยแม่งชอบคนไทยแม่งดูเท่ากับว่าพอเห็นอะไรที่แดกเนื้อสดๆทุกคนก็คิดว่ามันคือซอมบี้ฮะ ซึ่งผมอยากทุกคนวางลงก่อนไม่จำเป็นต้องมีซอมบี้สปีชีส์เดียวในโลกนะครับที่แดกเนื้อสดจะบอกว่าเปลี่ยนนะสมมติเปลี่ยนความหลอนมันออกไปเปลี่ยนความหลอนมันออกไม่ต้องทานเนื้อสดไม่ต้องแดกเนื้อสดก็ได้ควักตูดตัวเองเอาขี้มาแดกอย่างนี้โอเคไหมมันก็ไม่ใช่ป่ะทุกคนมันก็ไม่ใช่ป่ะทุกคนจะติดแค่ว่าแม่งซอมบี้เว้ยคือโลกเรามีซอมบี้จริงๆหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ซึ่งมันคือสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ทุกคนก็เอาแค่ซอมบี้มาเป็นตัววัดอันเนี้ยผมแม่งโคตรสงสัยมากๆเลยมันอารมณ์เหมือนแบบผม ดูเรื่องแบบดูเรื่องอิดอย่างเงี้ยผมไม่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยแม่งเป็นตัวตลกเหมือนโจ๊กเกอร์เลยเนี่ยโจ๊กเกอร์ให้แม่งโจ๊กเกอร์ชัดๆอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกันอะคือมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาคำตอบหรืออธิบายได้เว้ยแต่เข้าใจได้ว่ามันมี swag ที่เหมือนซอมบี้แต่เราอย่าเอาคำว่าซอมบี้มาเป็นคำจำกัดความให้เอาคำซอมบี้เนี่ยออกไปจากหัวก่อนนะทุกคนพอทุกคนเอาคำว่าซอมบี้จากหัวแล้วทุกคนก็จะรู้สึกได้เลยว่าเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้ว่ามากมายที่เข้าสิงร่างมิ้งอยู่ และด้วยความที่ตระกูลของมิ้งเนี่ยมันมีสัมผัส sense ที่แรงเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้ว ก็อย่างที่บอกเนาะว่าตระกูลของมิ้งเนี่ยเป็นภาชนะสำหรับร่างทรงย่าบายันเขาบอกว่าทุกคนที่เกิดมามันต้องมี sense ที่แรงอยู่แล้ว และกับการที่เอาไปเขาเรียกว่าไงนะลงขันมะที่เอาไอ้เนี่ยไปใส่ที่หัวที่เหมือนทำพิธีอะมั่วซั่ว มันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูรถทิ้งไว้แล้วกุญแจเสียบคาไว้นั่นแหละครับ หลังจากนั้นมันก็เลยอะไรก็ไม่รู้ที่สามารถเข้ามาร่างมิงได้มิงก็เป็นแค่รถที่เสียบกุญแจทิ้งไว้แค่นั้นเลย แต่ทำไมมันต้องมีแบบ react เป็นเหมือนหมา ก็เพราะว่าแม่มิงก็รับช่วงต่อนะครับ ขายหมามา มันก็เลยมี react ต่างๆ ที่เหมือนหมานั่นเอง นั่นแหละครับ คือมันคือเชื่อมความจริงอะหนังมันก็บอกเราหมดทุกอย่างนะ มันคือเชื่อมกันอยู่ ทุกอย่างมันเป็นเหมือนเชื่อมโยงแกะกันอยู่อะใช่ อีกข้อนึงที่คนยังสงสัยกันอยู่ว่าทำไมป้านิ่มถึงตาย จากที่หนังอธิบายนะครับ หนังอธิบายว่าเนี่ยคือการไหลตาย แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ป้านิ่มตายเนี่ยผมไม่ได้มองว่าโดนฆ่าหรืออะไรนะผมไม่คิดว่าโดนพวกปีศาจหรือว่าสิ่งชั่วร้ายมาฆ่า เพราะว่าตอนฉากจบที่สัมภาษณ์ป้านิ่มครั้งสุดท้ายที่ป้านิ่มบอกว่าป้าก็ไม่รู้เลยเว้ยว่าเนี่ยที่ป้าทำอยู่เนี่ยย่าบาหยันอะบอกป้าจริง ๆ หรือเปล่า ผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ตัวละครเนี่ยแบกมาตลอดทั้งเรื่องเลย ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับชีวิตตัวละครก็เหมือนแบกตัวเนี้ยมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ที่ได้รู้ตัวเองเป็นร่างทรงย่าบาหยัน เมื่อตัวละครป้านิ่มเนี่ยเขาหมดศรัทธาหมดความเชื่อตรงเนี้ยแล้วเขาได้ยกตรงเนี้ยออกไปอ่ะพอเหมือนหมดศรัทธาแล้วอ่ะแล้วด้วยจากสถานการณ์ทุกอย่างที่แม่งตึงเครียด ผมว่านี่แหละมันคือ feel เหมือนอารมณ์แบบตรอมใจจนเสียชีวิตนั่นเอง หรือที่เขาเรียกกันว่าไหลตายนะครับมันคือการปลดเปลื้องพันธนาการของตัวเองเรียบร้อย ย่าบาหยัน มีจริงไหมในหนัง ในเรื่องย่าบาหยันมีจริงไหม ผมคิดว่า บอกเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผู้กำกับให้เราต้องคิดเองหนักมากๆ และทุกคนจะคิดไม่มีใครคิดเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บังคับให้ใครคิดเหมือนผมนะ อันนี้ผมบอกก่อนเป็นความคิดส่วนตัวของผมเลย เพราะว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้พูดอะไรชัดเจน เพราะว่าเขาอยากให้คนคิดกันเองเนาะ ผมเนี่ยคิดว่าย่าบาหยันนะ ผมคิดว่าไม่มีจริง และตอนสุดท้ายที่เหมือนน้อยบอกว่ารับรู้ถึงย่าบาหยันได้แล้วอะผมคิดว่าไม่ใช่ ผมคิดว่าตอนนั้นน่ะตัวละครน้อยเนี่ยแม่ของมิ้งเนี่ยผมว่าตอนนั้นน่ะ จะเป็นบ้า แต่หลายคนอาจคิดว่าอันนั้นคือย่าบาหยันเข้าสิงแล้ว แต่ผมว่ามันไม่ใช่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้า มันก็เป็นเชิง feel เหมือนกับว่าแบบสิ่งมีอิทธิฤทธิ์สู้กัน แต่สำหรับผมคิดว่ามันคือสิ่งมีอิทธิฤทธิ์บางอย่างกับคนบ้าผู้สุดท้ายแล้วอ่ะเขายังตอบรับมิงได้อยู่เลย มาเรื่องฉากจบครับ ที่มันค่อนข้างจะแบบ ไปไกลมาก ผมรู้ทุกคนที่ดูมาผมรู้ทุกคนไม่ชอบทุกคนจะบอกว่า 70% ของหนังถึง 80% น่ะดีมากแต่มาตายตอนจบสำหรับตัวผมนะผมมองว่าผมชอบนะ ผมคิดว่าอะไรประมาณเนี้ยด้วยความที่ผม รับรู้อะไรประมาณนี้มาเยอะมากแล้วอ่ะไม่อ่ะผมยกอย่างแบบ Hereditary Suspiria ที่มันจบแบบสุดโต่งอย่างเงี้ยที่มันแบบมันบ้าคลั่งอ่ะต้องใช้ว่าบ้าคลั่งอ่ะทุกคนผมสนุกกับการที่หนังมันพาเราไปแบบไปไหนก็ไม่รู้อ่ะแบบไปให้สุดไปเลยไปให้สุดมาเวนี้แล้วก็ไปให้สุดซึ่งมันเป็นดาบสองคมนะผมบอกก่อนการที่จบแบบเนี้ยแบบบ้าคลั่งขนาดเนี้ยมันทำให้ความน่ากลัวที่หนังบิวในช่วง 70-80% แรกอ่ะมันหายไปเยอะแต่ก็ไม่ได้หายหมดแต่ว่ามันคือหายนึกออกปะมันก็ คือมันจบอย่างเงี้ยมันโอเคแล้วฉากจบพวกเนี้ยผมโอเคกับความบ้าคลั่งนี้มากผมติดอย่างเดียวติดตากล้องจริงๆที่แบบจะตายแล้วยังห่วงถือกล้องอยู่อีกโดนลากไป โดนควักไส้ยังมีหน้ามาหยิบกล้องอีกเนี่ยแม่งติดตรงนี้เว้ยหลักๆคือติดตรงนี้แต่สับส่วนตัวแล้วฉากจบที่จบแบบอย่างเงี้ยที่มันไปสุดอย่างเงี้ยมันดูมีความเป็นหนังอินดี้อาร์ตเฮาส์แล้วก็มันดูมีความแบบสากลผมมั่นใจว่าหนังเข้าถึงสากลได้แน่นอนเพราะว่าผู้กำกับเขาเลือกมาทางนี้ทาง A คือแบบประนีประนอมทาง B คือมาสุดทางแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันมาอย่างเงี้ยมันทำให้คนออกมาถกเถียงกันดีกว่าจบแบบ A แล้วก็จบไป อย่างที่บอกครับว่าหนังเนี่ยมันมีให้คนดูคิดต่อเยอะมากซึ่งผมก็อธิบายไปในตอนช่วงแรกๆเนาะว่ามันเป็นเพราะอะไรบ้างผมว่าดีนะสุดท้ายแล้วมันทำให้คนเนี่ยได้ออกมาถกเถียงกันว่ามันเป็นเกิดอะไรขึ้นใครเข้าสิงมิงนู่นนี่นั่นความจริงหนังมันไม่จำเป็นจะต้องมีบทสรุปให้แบบ 100% ก็ได้ครับหนังที่จบแบบให้คนดูได้ไปคิดต่อบ้างให้คนดูได้แบบ เอาความเชื่อแล้วแต่คนดูจะเชื่อยังไงอ่ะผมว่ามันมีเสน่ห์มากมันทำให้ผมให้คะแนนเยอะขึ้นก็เพราะว่าตรงนี้ด้วยแหละแล้วผมบอกเลยนะครับว่าหนังแม่งหลอกเหมือนสติกเกอร์ติดรถในหนังจริงๆที่เขาบอกว่าเห็นไหมเอาสติกเกอร์รถคันนี้สีแดงไปแปะกับรถกระบะคันสีดำมันคือการหลอกซึ่งหนังนี้ก็หลอกเหมือนกันครับความจริงแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้การที่พูดถึงร่างทรงย่าบาหยันเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่สิ่งรองก็ได้แต่ความจริงเนี่ยมันคือเวรกรรมนะครับของตระกูลยะสันเทียนะครับหรือตระกูลพ่อของมิงนะครับที่ฆ่าคนมารุ่นต่อรุ่นแล้วก็มีแบบวิญญาณนู้นวิญญาณนี้แบบตามมาอาฆาตเห็นได้จากที่การที่มิงฝันนะครับได้ฝันเห็นชายร่างใหญ่ผิวสีดำนะฮะแบบตัวใหญ่แล้วก็ใส่เสื้อคลุมสีแดงเสื้อกั๊กแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือมีดฟันหัวคนอันนี้แหละครับคือตระกูลต้นตระกูลของยาสันเทียเขาเป็นเพชฌฆาตนะครับที่สำหรับประหารชีวิตคนนั่นเองเนาะแล้วมิงก็ได้เห็นอีกว่าเหมือนคอคนที่ขาดเนี่ยเขาจะพูดอะไรบางอย่าง ความจริงนะตอนที่มิงเล่าฉากนั้นผมแบบ เชี่ยตระกูลเป็นเพชฌฆาตนี่แหละครับใจความสำคัญของหนังเรื่องนี้มันคือเวรกรรมของตระกูลยะสันเทียโดยแท้จริงนะครับเนี่ยแค่หนังก็หลอกแล้วเหมือนหนังติดสติ๊กเกอร์ไว้หน้าปกว่าร่างทรงย่าบาหยันแต่ความจริงแล้วมันคือเรื่องนี้ฮะ มาครับมาพูดถึงจุดที่ชอบและไม่ชอบกันบ้างดีกว่านะครับผมสุดที่สิ่งที่ผมชอบคือความน่ากลัวความหลอนอันเนี้ยผมชอบมากแม่งคือแบบแม่งสุดเอาสุดจริงๆคือความรู้สึกเหมือนกับผมได้ดู Hereditary ในโรงหนังอีกหนึ่งรอบอะทุกคนนึกออกปะ คือมันอึดอัดมันแบบมันแบบมันยิ่งไอ้ช่วงแบบ7วันเขาดาวก่อนพิธีอะคือแบบโอ้โห กูไม่อยากดูแล้วอยากออกแล้วแล้วเชื่อไหมว่ากลับมาเนี่ยนอนเปิดไฟไม่สามารถนอนปิดไฟได้เลยนอกจากจะมีใครมาอยู่ข้างๆนะฮะ อะไรวะเนี่ยเรื่องที่2ที่ชอบครับคือการแสดงครับทุกคนแสดงดีมากยิ่งตัวละครมิ้งดีมากตัวละครป้านิ่มดีมากคือด้วยที่ความเขาเป็นแบบนักแสดงละครเวทีอยู่แล้วมันทำให้การที่แบบว่าเราต้องด้นสดมันจะออกมาเยอะแล้วมันก็จะรู้สึกเรียลเราจะรู้สึกได้ถึงความเรียลทุกคนดูไม่เป็นนักแสดงแต่ทุกคนดูเหมือนเป็นตัวละครนั้นจริงๆอะทุกคนสิ่งที่ไม่ชอบครับบอกไปแล้วคืออย่างแรกคือตากล้องเข้าใจว่าเป็นตากล้องมีที่มีสปิริตมากๆครับแบบเฮ้ยไม่ว่าใครจะตายกูต้องถ่ายกูจะตายมึงกูก็ต้องถ่ายให้ได้กูไส้ทะลักกูก็ต้องถ่ายแม่งแบบอันนี้คือจุดหนึ่งที่หักมากแต่ว่าผมคิดว่าเนี่ยมันคือความพยายามอย่างที่สุดแล้วนะครับในการทำให้เป็น mockumentary ของหนังเรื่องร่างทรงนะผมคิดว่าอันนี้มันคือแบบพยายามสุดๆแล้วอะไม่งั้นเราก็จะไม่ได้เห็นฉากอะไรพวกนั้นนึกออกปะ อีกหนึ่งสิ่งครับที่เรียกว่าไม่ชอบได้ไม่เต็มปากมันอยู่กึ่งๆอ่ะมันเป็นดาบสองคมครับนั่นคือฉากจบที่ดูเตลิดและดูแบบไปไกลมากผมชอบในความที่หนังมันไปถึงแบบนั้นได้นะแต่ผมรู้สึกว่าการที่มันไปถึงแบบนั้นน่ะมันทำให้ความน่ากลัวของหนังแม่งลดทอนลงเว้ยนึกภาพออกไหมพอมิ้งแม่งอาละวาดตัวละครมิ้งอาละวาดทุกอย่างแม่งดูแบบระเบิดระเบ้อมันกลับกลายเป็นความรู้สึกที่อึดอัดแล้วก็เหนื่อยการดูหนังที่เหนื่อยแทนที่จะเป็น feel ความรู้สึกน่ากลัวนึกออกปะมันเลยรู้สึกว่าคุยความน่ากลัวที่มันบิวอัพมาโคตรเยอะเลยมันก็ถูกลดทอนลงแต่ไม่ได้บอกว่าจบไม่ดีนะทุกคนคือผมชอบฉากจบมากนะฮะนี่ต้องบอกไว้ก่อน มาครับเรามาพูดถึงเกร็ดคร่าวๆบ้างดีกว่าครับเกร็ดคร่าวๆไม่มีอะไรเยอะเลยฮะสถานที่ถ่ายทำนะครับที่มีรูปปั้นของย่าบาหยันอยู่อันเนี้ยคือถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับหรือที่เรียกกันว่ากุ้ยหลินเมืองเลยนะฮะจะอยู่ตำบลปวนพุอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับผมบอกเลยครับว่าเดี๋ยวต้องไปฮะผมต้องไปอยากไปเสพบรรยากาศ อยากไปดูมุมนั้นที่เห็นในหนังต้องเจอกัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตำหนังในวันนี้นะฮะ เอ้ยลืมให้คะแนน ผมน่าจะรีวิวลง Facebook ไปแล้วแหละ แต่ผมให้บอกคะแนนทีนึงแล้วกันเนาะ ทุกอย่างผมโอเคกับหนังเรื่องนี้มากนะครับ ผมขอให้คะแนนที่ 8.5 คะแนนครับผม เย้ก็ 8.5 คะแนนเนี่ยผมหักหลักๆนะที่หักไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับตากล้องเนี่ยแหละ เกี่ยวกับตากล้องกับฉากจบที่มันทำให้ความน่ากลัวของหนังลดลงแค่นั้นเลยที่หักไปส่วนใหญ่ ความชอบส่วนตัวผมค่อนข้างเกือบเต็มอยู่แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหนังครอบจักรวาลด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างร่างทรงผมรู้ว่าทุกคนอะเสียงแตกอยู่แล้วเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์มาได้ล่างๆได้นะครับแต่ที่สำคัญนะฮะไอ้พวกที่ดูเถื่อนเนี่ยที่อยากเห็นหนังให้ไปให้ไกลๆเนี่ยมันเป็นเหี้ยอะไร ถามหน่อยคือหนังไทยอ่ะบางเรื่องมันเหี้ยจริงเว้ยบางเรื่องมันเหี้ยมากหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเหี้ยคุณก็อย่าไปดู ไม่งั้นถ้าเกิดคุณจะดูคุณก็ไปดูให้มันถูกลิขสิทธิ์ครับไปดูให้มันถูกที่ถูกทางนะครับแล้ววงการหนังไทยมันจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้นะฮะคือตอนนี้เราตามเกาหลีไม่ทันเราตามแบบหลายๆประเทศในกลุ่มอาเซียนแทบไม่ทันแล้วเว้ยแล้วก็อย่างนะครับอย่าบอกผมอวยนะอย่าบอกผมอวยเพราะว่ามันคือความรู้สึกของผมที่ผมชอบหนังเรื่องนี้เนาะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีก็สำหรับวันนี้ครับรายการ ตำหนัง ก็ต้องไปแล้วครับเรื่องที่ผมบอกในทุกๆคลิปของตำหนังนะฮะหนังทุกเรื่องอย่าเชื่อใครถ้าคุณยังไม่ได้ดูเองนั่นแหละไปดูด้วยตนเองครับไปแล้ว
La.